อุ้ยยาอุ้ยยา so so ฮะ how are you ฮะอ่าฮะแล้วเขามีหินให้นั่งค่ะ สามารถจะนั่งได้ นี่ค่ะ
Aha. Granite Bank.
ฮะ
Granite Bank.
โห หมดแรง หมดแรง no more power <laughs> สองเท่า สองเท่าหมดแรงค่ะ หินมันเข้ารองเท้าอ่าฮะตั้งหมดแรงค่ะ มากันดีนัก เป็นไง เหนื่อย อือหือ เหนื่อยเลย หมดแรง no more power <laughs> Yeah อือหือ
Come from there.
After we go back another side อ่ะ
Yeah, yeah.
Furka Furka Pass
Yeah. Now we must go after.
เดี๋ยวเราจะกลับไป ทำ Furka Pass อ่าฮะ
No, no, never mind. Still it's still far.
ให้ดูท้องฟ้า นะ
One and a half hour from here, maybe, maybe more.
อือหือ นี่ค่ะ ท้องฟ้าสวยๆ ไม่
Warte, kann mal schauen, how long from here?
ไม่ได้กดช็อต ไม่ได้กดอะไรเลยค่ะมัวแต่เหนื่อย มัวแต่เหนื่อย ให้ไปดูอีกรอบหนึ่ง ให้ไปดูอีกรอบหนึ่งก่อนเราจะไป อีกไม่กี่ปีข้างหน้ามันก็จะละลายหมดแล้วค่ะเจ๊ตรงเนี้ย มันก็เป็นพันๆปีแล้วเนาะ มันสะสมอ่ะ เนี่ย ก็ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะได้เก็บความทรงจำไว้ พี่ลินดา ก็มีคนเข้ามาถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็เกิดจากโลกร้อน เขาก็จะมีป้าย ไป Original ไป Origin <laughs> Native Native สบาย Native Swiss <laughs> เขามีความภูมิใจมาก เขามีความเป็นสวิสเขาบอก Native Swiss วันๆแกก็หา หาพูดไปเรื่อยของแกเหมือนกัน ถึงได้อยู่กันได้ไงเจ๊ My husband there is a the นี่ไงสายน้ำที่ไหลลงไปเจ๊ That is the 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 river. That is the water the water from here the water from here going down, going down, going down there there go to the river. อือฮึนี่ค่ะ น้ำจากบ่อนี้นะคะ ที่มันละลายมาจากตรงนู้นก็ลงไปนี่ค่ะ นี่ไม่ใช่ถนนนะคะ that is that is not the road นะ That is the river. The water from here going down over there, yeah. So ก็ยังมีคนมาเรื่อยๆ But very strong sun, my friend. Sun, the sun very strong, sunny. เห็นไหมคะ น้ำมันไหลลงไปนู่น ความแรงของน้ำ ความแรงของน้ำที่มันไหลลงไป เสียงน้ำ ธรรมชาติ Nature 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันมากระทบหิน มันก็จะเกิดเป็นอ่าควันพวยพุ่งขึ้นมาเลยน่ะ ไอน้ำพวยพุ่งขึ้นมา นี่ค่ะ